ทุกท่านพบผมชาญนะครับ อ่ะ วันนี้ผมจะมา คุย หรือมาตอบคำถามอะไรหลายอย่างนะเพราะว่า ช่วงที่ผ่านมามีคนมาถามผมเยอะมากเลยครับไม่รู้ว่า <laughs> มันเกิดจากโควิดอะไรหรือเปล่านะครับก็คือ หลายคำถามมากเลยถามที่คำถามที่ปวดหัวมากเลย ได้จริงไหม หลอกลวงไม่ผิดกฎหมายอะไรไม่หลายสิ่งหลายอย่างไม่9รอ9นะผมอยากคือ ถ้าใครมาถามคำถามพวกนี้ผมนะครับผมแนะนำให้คุณไปดูในคลิปย้อนหลังผมนะครับ ซึ่งมี ทั้งหมดประมาณ200คลิป แล้วก็จะมีพวก ถามตอบ อีก ประมาณ 4-5 คลิปคุณไม่เข้าใจคุณไปดูนั้นตรงนั้นได้เลยนะครับ ซึ่งมีอธิบายไว้หมดนะครับว่าเอ๊ะ ผิดกฎหมายอะไรหลายสิ่งหลายอย่างผมมีตอบไว้หมดแล้วแล้วก็มีอธิบายให้กับทุกท่านนะครับ ก็ท่านจะได้เข้าใจนะครับ จะได้เข้าใจมากขึ้นครับแล้วหลายคนก็ มาถามผมว่า อยากเรียนอยากอะไรอะไรสิ่งอย่างถ้าอยากเรียนคุณก็ทักมาส่วนตัวก็แล้วกันเพราะว่าช่วงนี้ผมจัดโปรโควิดด้วยนะครับราคาไม่แพงหรอกครับ ไม่แพง นะครับแต่ถ้าใครไม่อยากเรียนคุณก็ดู YouTube ผมไปก็ได้ คุณก็มันก็ไม่มีอะไรยาก นะครับ แต่ถ้าเรียนคุณมีข้อมูลด้วยนะครับก็วันนั้นมีคนมาถามผมช่วงที่ US นะครับประมาณสัก 2-3 วันก่อนช่วงก่อน US มันประมาณ 31.19 อัตราการขายนะครับ หลายคนก็ มีความรู้สึกว่า พี่ชาญซื้อดีไหม มีคนถามเข้ามาทางผมเข้ามาแล้วก็มีลูกศิษย์ผมว่าซื้อดีไหม 31.19 ผมก็เลย ตอบไปว่า ราคานี้น่าสน ฟังให้ดีนะครับราคา 31.19 เนี่ยที่วันนั้นน่าสน น่าสนมาก นะครับ แล้วก็ ผมก็เลย ถามกลับไปว่า คุณใจกล้าเปล่า แค่นี้ผมถามสองคำถามเอง ก็บอกว่ากล้า ใช่ไหมว่าหลังจากนั้นวันสองวันมันก็ขึ้นครับ ขึ้นมานะครับประมาณ 5-6 สตางค์อะไรหลายสิ่งหลายอย่างครับ แต่วันนี้ อัตราการซื้อก็ 31.18 นะครับ ถามว่า US เนี่ยถ้าคุณจะซื้อ คุณต้องซื้อก่อน ที่เงินกู้ของรัฐบาลจะเข้ามานะครับ ฟังให้ดีนะครับถ้าคุณจะซื้อ US คุณต้องซื้อก่อนเงินกู้ของรัฐบาลจะเข้ามา เพราะว่ามันมีหลักการหนึ่งก็คือ demand supply นะครับ ถ้าวันนี้ supply มันเยอะ แน่นอน มันจะเงิน บาทมันจะแข็งค่าขึ้นมาทันทีนะครับ มันจะ ลงมาเหลือ30นะฉะนั้นช่วงนี้ US ยังมีโอกาสอยู่นะครับ ตราบใดที่เงินนั้นยังไม่เข้ามาถ้าเข้ามาก็เดี๋ยวต้องดูกันอีกทีนะครับ ส่วนตัวอื่นวันนี้ ราคาก็ ไม่ธรรมดานะครับเนี่ยแม้แต่เงินนอร์เวย์เนี่ยผมรอจับจังหวะนี่ก็ โอ้แรงเหมือนกันนะครับ ราคาแรงเหมือนกัน 3.7 เนี่ยถ้า 3.5 นี่น่าสนนะครับก็ฝากไว้นะครับสำหรับใครที่จะทำแลกเปลี่ยน ผมบอกเลยว่า ยุคนี้เป็นยุคของคนที่ใจกล้า นะครับ คนใจกล้าเท่านั้นครับ คนใจไม่กล้า ผมว่าอย่าทำเลยนะครับหลายคนว่าโอ้ยทำได้เดือนเท่าไหร่ได้นั้นต้องได้เดือนเท่าไหร่อะไรหลายอย่างครับหลายคนก็คือ บางคนก็กลัวจริงๆนะผมบอกเลยถ้าใครกลัวคุณไม่ต้องทำ คุณไม่ต้องทำนะครับคุณไปทำอาชีพลูกจ้างดีกว่าเพราะว่า โลกนี้มันก็ยังมีความเสี่ยงอยู่นะ คุณทำอะไรก็มีความเสี่ยงอยู่แต่ถ้าคุณไปทำลูกจ้างสิ้นเดือนคุณได้เนี่ยได้แน่นอนชัวร์ได้แน่นอนใช่ป่ะ ฉะนั้น ไม่มีอะไรที่ได้มา ง่ายๆ มันก็ต้องเสี่ยงมันต้องวัดใจกันหน่อยครับ เพราะว่าถ้าคุณมาคิดว่าโอ้ทำแล้วได้ครับ ป่านนี้เขามาทำแลกเปลี่ยนกันหมดแล้ว <laughs> ใช่ป่ะ ถ้าทำแล้วมันได้เนี่ยป่านนี้คนโอ้แห่มาทำแลกเปลี่ยนเนี่ยเหมือนกับคนหลายคนที่สอนในคลิปอะโอ้ยรวยเป็นล้านเป็นแสนเป็นล้านทบ นั่นทบนี่นะครับโอ้ ป่านนี้แลกเปลี่ยนนี่ ผมนี่รับตังค์ก็รวยแล้วครับเนี่ยครับสบายมากเลย <laughs> ครับก็ฝากไว้นะครับทุกท่าน โลกนี้ ยุคนี้แน่นอนทำอะไรมันก็มีความเสี่ยงคุณต้องวัดใจคุณต้องกล้านะครับขอบคุณมากครับเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ